สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง Super Biker Spark 135 ครับ วันนี้ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือ เรือนไมล์นะครับ UMA Racing นะครับ นี่ สีสวยกันไปเลย อันนี้ผมทำการสั่งมาใหม่นะครับ แทนตัวเก่า ตัวเก่าทำไมถึงเปลี่ยน ตัวเก่าก็ใช้งานได้ปกติครับ แต่ว่ามันก็ ไปตามกาลเวลาครับ ใช้ไปน่าจะหลายหมื่นโลแล้วทีนี้ ก็เลยอยากได้ตัวใหม่ครับ นี่ พอดีเก็บรถใหม่ อันนี้ก็สั่งตรงครับ จากมาเลนะครับ ก็ ถ้า เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากได้ก็ inbox หรือทักแชทเข้ามาได้เลยครับ เดี๋ยว ผม ไม่อยากพูดในนี้เนาะเดี๋ยวจะนั่นให้ เดี๋ยวจะตอบใน inbox ให้นะครับ ตัวนี้จะเป็น เรือนไมล์ UMA นะครับ ตรงรุ่น Spark 135 ของเรานั่นเองนะครับ หรือถ้ามาเลเขาจะเรียกว่า LC นะครับ 135 ตัว V1 นั่นเองนะครับ นี่ก็ให้ดู รอบๆกล่องเลย มันก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ นะไม่รอช้าเรามาแกะกันเลยดีกว่า ทำเปิดยากจริงๆ เปิดยังไงนะเนี่ย เปิดเปิดเปิดมา นี่ข้างในกล่องก็จะประมาณนี้นะฮะ เปิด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 ดึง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  ก็ออกยากอยู่นะ ในกล่องก็หมดแล้วไม่มีอะไรนะครับ นี่เขาก็จะ นี่มาให้ นี่ ก็เขามีเขาเรียกว่าอะไรอะ ฟิล์มนะครับ กันรอยมาให้นะครับ เดี๋ยวอย่างอื่นเราค่อยดูเรามาดูตัวนี้ก่อน นะครับ นี่ แสงอาจจะจ้าไปหน่อยนะครับ ก็ขอไปด้วย ตัวนี้นะครับ เป็นน่าจะตัว เวอร์ชั่น ใหม่ล่าสุดละของ UMA เพราะว่าตัวก่อนหน้าจะเป็นของ โคโซนะครับเนี่ยโลโก้จะเป็นโคโซแล้วก็จะมีโคโซ UMA ครับที่เขาทำด้วยกัน แล้วตัวเนี้ยก็จะเป็น UMA นะครับ ตัวเดียว ค่ายเดียวนะครับที่ทำมาเดี๋ยวให้ดูงานก่อน ก็จะประมาณนี้นะครับ นะ ส่วนเรื่องการติดตั้งหรืออะไรนี่ผมไม่ค่อย อะไรอะ จำไม่ค่อยได้นะครับ เลยจะไม่ขออธิบายมากนะครับ แต่จะพูดฟังก์ชันให้ฟังว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนสีหน้าจอได้ กี่สีเนี่ย ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8มีทั้งหมด8สีนะครับ นี่เดี๋ยวโฟกัสให้ดู สีแดงนะครับ อะไรเนี่ย สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีน้ำเงิน แล้วก็อะไรอะ light blue เหรอ เป็นออกสี อันนั้นนิดหน่อยแล้วก็สีชมพู สีขาวนะครับ ส่วนฟังก์ชันก็เนี่ย มีตามนี้เลยฟังก์ชันนะครับ ผมไม่เก่งอังกฤษนะ ให้เพื่อนเพื่อนดูเอา ฟังก์ชันก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวมันก็จะออก <coughs> ทั้งซ้ายและขวานะครับ ถ้าเป็นของตัวเดิมติดรถเนี่ย มันจะออกพร้อมกัน เรากดซ้ายมันก็จะขึ้นทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ย เราจะดูไม่ได้ว่ามันไปฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา แต่ถ้าตัวเนี้ยมันจะมีซ้ายก็ออกซ้าย ขวาก็ออกขวานะครับ เราก็จะมีพวกนี่เพิ่มขึ้นมาคือวัดรอบนะครับ เป็นวัดรอบแบบตัวเลขนะครับ ไม่ใช่เป็นดิจิตอล อันนี้ก็จะมีรอบสูงสุดดูรอบสูงสุดก็เป็น 15,000 รอบนะครับ จะดูเวลา ดูแบตเตอรี่นะครับ ว่ากี่โวลต์นะครับ ดูได้เห็นไหม นี่ไง ดูอะไรนะ speed motor อะไรเนี่ยก็อ่านถูกอ่านผิดก็ขออภัยด้วย ก็จะมีเวลานะครับ มีเวลาที่ดูกดดูเวลาดูอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ดูแบตนะครับ ตรงอยู่ขวามือ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแจงอธิบายอีกทีแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว ส่วนวันนี้จะพาตอนนี้พามาดูก่อนว่าหน้าตามันเป็นยังไงนี่อันนี้คือของแท้นะครับ ย้ำว่าของแท้นะครับ ของเทียมหรือของก๊อปนี่มีเยอะมาก ราคาถูกมากเลยครับ บางร้านบางที่ก็อยู่หลักร้อย หรือราคาจะอยู่เรทกลางๆครับ หลักร้อยถึงหลักพันต้นๆนะครับนี่ทีนี้เราก็จะมาดูจุดนี้ว่าอุปกรณ์เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ อุปกรณ์นะครับเขาจะมีตัวนี้ครับเซ็นเซอร์ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิหม้อน้ำเราต้องต่อนะครับ ถ้าเราไม่ต่อตัวนี้ก็ดูไม่ได้ครับ มันก็จะไม่ขึ้นตัวนี้แล้วก็จะมีพวกตัวนี้ จะเป็นปุ่มกดปรับโหมดต่างๆ เพื่อดูว่ากิโลได้กี่กิโลน้ำมันหรือ trip A trip B อย่างเงี้ยดู top speed ก็ได้นะครับเราก็จะมีชุดต่างๆให้มานะครับ แล้วก็ไปเสียบได้เลยนะครับ ก็มีตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นชุดปลั๊กนะครับ เสียบเข้ากับตัวนี้ อย่างนี้นี่ครับ เนี่ย ก็จะล็อกของมัน นี่เห็นไหมเข้าไป ก็คือ เราถอดของเดิมออกเลยนะครับ ตัวเนี้ยผมจำไม่ได้ว่าผมต้องสลับขั้ว ไฟเลี้ยวหรือเปล่า เพราะว่า ก่อนๆตัวก่อนหน้าผมได้ สลับขั้วโอ้ย ชนกล้อง สลับขั้วนะครับ เพราะว่าไฟเลี้ยวซ้ายมันจะอยู่ขวา ขวาจะอยู่ซ้ายต้องสลับนะครับ แต่ไม่รู้ว่าอันนี้มันสลับหรือเปล่า เพราะว่า ผมใช้สายตัวเนี้ยของเดิมนะครับ ที่ทำมาแล้วเพราะว่าขี้เกียจ หรือถอดเสียบใหม่นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ แล้วก็นี่ก็จะเป็น คู่มือนะครับ สติกเกอร์นะครับ นี่มาให้ดูก็มีคู่มือวิธีการประกอบต่างๆ ให้ได้ชมกันนะครับ ก็ ประมาณนี้ นะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนมาแกะกล่องนะครับ เจ้าเรือนไมล์ UMA Racing นะครับ นี่เลย นี่ ถ้าผิดถูกไงก็ขออภัยด้วย รีบครับวันนี้ ถ้าเพื่อนๆสนใจหรือยังไงก็ทักกันเข้ามา เดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ